ทำไมเกมที่มีกราฟิกพิกเซลแบบสไตล์ แปด บิต จึงกลับมาได้รับความนิยมในปัจจุบัน ข้อแรกเกมก็เหมือนแฟชั่นการแต่งตัว คนเรามักกลับไปสนใจความคลาสสิกอยู่เสมอ พูดง่ายๆก็เหมือนการแต่งตัวแบบ วาย ทู เค ที่กลับมาฮิตในยุคนี้ เกม แปด บิตเองก็เช่นกัน เพราะสุดท้ายคนก็ยังอยากกลับไปหวนรำลึกความทรงจำในวันวานอยู่ตลอด ข้อที่ สอง กราฟิกไม่ต้องอลังการ แต่ขอแค่ระบบเกมยอดเยี่ยม โลกนี้มีหลายเกมที่คนสนุกไปกับ gameplay ของมัน ระบบการเล่นที่ง่าย ใช้การควบคุมเพียงไม่กี่ปุ่ม แต่สร้างความบันเทิงได้ไม่รู้จบ กลับมาเล่นซ้ำอีกกี่ครั้งก็ยังสนุก เทียบกับบางเกมที่ภาพสวยแต่ระบบจืดชืด เนื้อเรื่องก็ไม่น่าสนใจทำให้คนไม่หยิบมาเล่นอยู่ดีครับ ข้อสุดท้ายของถูกคุณภาพดีทำให้การตัดสินใจซื้อง่ายยิ่งขึ้น เทียบกับเกมที่กราฟิกสวยๆอลังการงานสร้างแล้วแน่นอนว่าตอนซื้อก็ต้องจ่ายแพงตามต้นทุนของเกมนั้นๆ มันเลยทำให้เกมที่มีกราฟิกย้อนยุคสไตล์ แปด บิต มีต้นทุนในการทำกราฟิกที่ถูกกว่า ราคาขายก็ถูกกว่าทำให้คนตัดสินใจซื้อได้ง่ายยิ่งขึ้น ใครที่ยังไม่เคยลองเล่นเกมสไตล์ แปด บิต ลองหามาเล่นกันดูนะครับ